ดำๆหน่อย อ่า อ่ะว่ามา
โอเคก็เดี๋ยวผมเข้าแล้วกัน มีอันเนี้ยที่ผมทำให้นึกถึงคนที่ เป็นมุสลิมและยังไม่ใช่มุสลิมแต่ติดตามรายการ เพื่อจะทำให้คิดอะไรกันได้นะครับ สุเราะห์อัตตูรนะครับ สุเราะห์เนี่ย อัตตูรเนี่ย ผมอ่านมันเป็นสุเราะห์ที่ ไม่ยาวมากแต่ว่า มัน เป็นสุเราะห์ที่อัลลอฮ์เตือน คนได้แบบง่ายๆแต่ว่าถ้ามีสมาธิเนี่ยมันจะเข้าใจอะไรได้เยอะผมขออนุญาตแปลเป็น ภาษาอังกฤษนะเพราะมันกระแดะดีนะครับผมแปลจากภาษาอังกฤษมามันกระแดะดีไม่ใช่หรอกเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษก็เลยต้องแปลภาษาอังกฤษแล้วผมคิดว่ามันหลายๆคนชอบที่ผมแปลภาษาอังกฤษเขานี่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องแล้วฟังภาษาไทยอีก น่า จะ
คือถ้าคนฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องอ่ะมันจะได้ความหมายอี
เข้าใจ อีกอันหนึ่ง
กมิติหนึ่งอ่ะ
แล้วเวลาผมแปลจากภาษาอังกฤษมันก็จะไม่เหมือนคนอื่นแปลเพราะว่ามันจะเป็นภาษาแบบธรรมดาบ้านๆนิดหนึ่งนะผมจะแปลให้ฟัง นึกถึงทุกคนก็เลยอ่านอันนี้ สุเราะห์นี้ชื่ออัตตูรนะครับ เป็นชื่อของภูเขาหนึ่ง อัลลอฮ์เริ่มจากการ by the Mount of Tur วัตตูรทำไมอัลลอฮ์ถึงพูดถึงแบบด้วยชื่อของภูเขานี้ อันนี้ อยู่ในอีกสุเราะห์หนึ่งนะครับในฟุตโนตผมก็ข้ามแล้วกัน and by the book written หมายถึงกุรอาน และด้วยหนังสือที่เขียนอัลลอฮ์บอก and on the unrolled scroll อันเนี้ย ก็คืออัลลอฮ์หมายถึง หนังสือ ของ ทุกคนที่มาลาอิกะฮ์ทั้งสองฝั่งจดการกระทำความดีความชั่วที่มันม้วนอยู่ วันตัดสินเนี่ยหนังสือนี้จะของทุกคนไม่ว่าคุณจะเชื่อในความเชื่ออะไรก็แต่มาลาอิกะฮ์จะเปิดแล้วก็บอกว่าใครเชื่ออะไรใครทำอะไรความดีขนาดไหนความชั่วขนาดไหน by the unrolled ยังไม่ได้เปิดหนังสือแบบเป็นม้วนของหนังสือที่ยังไม่ได้เปิด and by the populated house อันนี้ก็คือ เป็น ถ้าใครรู้จักกาบะห์เนี่ย ก็คือกล่องดำที่เห็นที่ซาอุดิประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยที่มุสลิมจะไปทำฮัจญ์แล้วก็เป็นทิศที่ทุกคนบนโลกที่เป็นมุสลิมจะหันไปที่ทิศนั้นเราไม่ได้บูชากล่องดำนั้นนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนปักหมุดให้ทุกคนได้หันมาจากทุกทิศทั้งสี่ด้านก็คือสี่ทิศเนี่ยทุกคนทั่วโลกจะหันมาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ แต่ข้างบนนั้นน่ะโดยตรงเนี่ย ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอัลลอฮ์บอกเนี่ยข้างบนโดยตรงบนชั้นฟ้าที่สูงบนชั้นฟ้าเนี่ย มี ไบตุลมะมูรเป็นเหมือนกล่องอย่างนี้อีกอันหนึ่งที่มาลาอิกะฮ์จะวน เหนือเลยตรงๆเลยนะครับอัลลอฮ์พูดด้วยอันนั้นด้วย populate เพราะตรงนั้นจะมีเยอะมากเพราะมาลาอิกะฮ์มีจำนวนมากที่วนตะวาฟก็คือวนอยู่เหมือนกัน อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่เป็น unseen เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าอัลลอฮ์พูดให้เรารู้ว่า ข้างบนเนี่ยมี อีก เหนือของ กล่องดำคือกาบะเนี่ยข้างบนมีอีก ที่มาลาอิกะฮ์จะวนอยู่ซึ่งจะสูงเกินชั้นฟ้าเกินขอบของจักรวาลที่มนุษย์รู้ขึ้นไปอีกนะครับ and by the roof raised high และด้วยหลังคาที่มันยกขึ้นสูงอัลลอฮ์พูดเหมือนสาบานกับสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่แต่คนไม่เชื่อ and by the sea flared up with fire และ สาบานด้วย ทะเลที่ จะถูก ทำให้เป็น ไฟขึ้นมานะครับ อันนี้คือ สิ่งที่จะเกิดใน วันตัดสิน นะครับ เราก็บอกว่าอัลลอฮ์พูดสัญญาว่ามันจะเกิดว่าทะเลที่เห็นเนี่ย น้ำที่เห็นจะเป็นไฟ The punishment of your Lord is sure to fall และการลงโทษของอัลลอฮ์จะต้องเกิด อัลลอฮ์พูดบอกมนุษย์ทุกคนให้รู้อนาคตว่าอะไรกำลังจะเกิดบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิด There is nothing to push it back และไม่มีอะไรจะหยุดมันได้ อัลลอฮ์พูด ด้วยภาษาง่ายๆนะไม่ได้พูดเหมือนเรื่องกำลังจะเกิด The day when the sky will tremble and a horrible trembling และในวันที่ฟ้าเนี่ยจะสะเทือน ด้วยการสะเทือนที่น่ากลัวนี่คืออัลลอฮ์กำลังจะบอกสิ่งที่กำลังจะเกิดใน วันสิ้นโลก ให้มนุษย์ทุกคนได้รู้ ใครเชื่อไม่เชื่อถ้ารู้จำไว้สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิด and the mountains will move about a terrible movement บอกแล้วก็ภูเขาอ่ะ ซึ่งอัลลอฮ์พูดในซูเราะห์อื่นๆเนี่ยเอาไว้ยึดให้โลกเนี่ยมัน ตรึงเอาไว้เนี่ย มันภูเขาเนี่ยถ้าใครรู้เรื่องวิทยาศาสตร์จะรู้ว่าข้างใต้ภูเขาจะเป็นลึกไปกว่าปลายที่เราเห็นเป็นเหมือนเข็มหมุดปักแผ่นดินไม่ให้มันขยับบนโลกนี้ แต่เราบอกว่าตอนนี้ภูเขามันจะเลื่อนด้วยการเลื่อนที่ หายนะที่น่ากลัว So woe to those who reject บอกว่า แล้วก็โอ้น่าสังเวชผู้ที่ปฏิเสธ ความจริงเหล่านี้ คนที่ไม่หมายถึงอัลลอฮ์หมายถึงคนไม่เชื่ออัลลอฮ์บอกโอ้ โอ้ น่าสมเพชสำหรับคนที่ปฏิเสธ Who are indulged in vain talk playing ใครคือกลุ่มที่น่าสมเพชคนที่ปฏิเสธนะ ผู้ที่พูดเรื่องไร้สาระและเดินและเล่นอยู่บนโลกนี้เหมือนเล่นเล่นทุกอย่างคือเล่นเล่น ทำธุรกิจเอ่ยหาตังเอ่ยรวยโอ้อวดกัน หรือคนไม่รวยก็กินเหล้า พูดเรื่องไร้ทำให้ไร้สาระ ทุกคนพอประสบความสำเร็จหรือจะทุกข์อะ สังเกตเราจะจบที่ความไร้สาระ อัลลอฮ์ใช้คำว่า we indulge in vain talk เราหมกมุ่นกับการพูดไร้สาระ พอรวยพอเราก็พูดไร้สาระอวดเก่งอวดอะไรกันเมา แล้วคนจนเศร้าทุกข์เล่นยา พูดไร้สาระอีกละ ลักษณะของคนอัลลอฮ์จะพูด เสมอ who are indulged in vain talk and playing แล้วอายะที่3 the day they will be pushed to the fire forcefully และวันนั้นจะเป็นวันที่พวกนี้จะถูกผลักลงมา ในไฟที่อัลลอฮ์พูดตอนแรกเนี่ยด้วยความรุนแรง บังคับด้วยความรุนแรง And it will be said to them, this is the fire you used to deny. บอกแล้วนี่อัลลอฮ์จะพูดมีผู้ที่จะพูดกับคนที่ถูกผลักว่า นี่คือไฟที่พวกเจ้าได้ปฏิเสธตอนแรก นี่คือไฟที่พวกเจ้าได้ปฏิเสธ คนที่บอกโอ้ยไร้สาระอิสลามแม่งมั่ว งมงาย พวกนี้จะถูกผลักออกไป Is it then magic or do you not see? แล้ววันนั้นจะถูกพูดว่าและนี่คืองมงายหรือนี่คือ มายากลเหรอหรือมองไม่เห็น เขาจะถูกถามคนเหล่านั้น ไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย Enter it เข้าไป จะถูกสั่งเข้าไป Now whether you endure it patiently or impatiently, it is all the same for you. You are merely rewarded for what you used to do. เขาบอกว่าเข้าไปถูกผลักแล้วบอกเข้าไปในไฟนั้นบอกว่า แล้วก็ไม่ว่าเจ้าจะทนด้วยความใจเย็น หรือร้องด้วยความใจไม่เย็นเจ็บแค่ไหน มันมีค่าเท่ากัน เจ้าจะถูกลงโทษตามบาปที่เจ้าได้จะต้องทำ นี่คือสิ่งที่มาลาอิกะฮ์ที่จะผลัก แล้วก็ทำการลงโทษคนที่ปฏิเสธ คนที่ทำชั่วเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เปิดจะทนจะขอร้องจะอะไรไม่จบละไม่มีละ Of course แล้วเราบอก of course นี่อะไรตาล of course ก็แน่
แท้จริงแท้จริง
แท้จริงดิ
อ่า
แท้จริงเนี่ยมันภาษาเขียนนิดนึงก็บอกแน่นอน
จริงๆแล้วอ่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ย the God fearing will be in gardens and bliss อัลลอฮ์พูดอีกฝั่งหนึ่งบอกแน่จริง
อ่า
ๆ แล้วเนี่ย คนที่กลัวอัลลอฮ์ที่เชื่อและกลัวอัลลอฮ์กลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่พอใจเขา กับผลงานบนโลกวันนี้ will be in gardens of bliss บอกว่าเขาจะอยู่ใน จันนะจันนะคือสวน and bliss คือความแบบสบายใจด้วยความสุขมหาศาล Enjoy what their Lord have given to them, and their Lord will have saved them from the punishment of hell. บอกว่าพวกเขาจะมีความสุขกับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้พวกเขา คนที่แค่เพียงแค่เชื่อบนโลกนี้แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายๆ ตามที่ถูกสั่งไว้ And their Lord will save them และพวกอัลลอฮ์จะช่วยเขาจากบาปของเขาอัลลอฮ์จะแบบยกโทษให้ เพราะทุกคนบาปหมด ไอคนที่จะมีสิทธิ์ที่เข้าสวรรค์ไม่ใช่ไม่บาปแต่คือคนที่อัลลอฮ์จะช่วยเขาจะแบบยกให้ ช่วยเขาจากการถูกลงโทษของไฟนรก It will be said to them เราบอกแล้วมันจะถูกบอกพวกเขา Eat and drink pleasantly because of what you used to do. บอกว่ากินแล้วก็ดื่มอย่างมีความสุขให้เต็มที่เพราะสิ่งที่เจ้าทำสิ่งที่เจ้าทำคืออะไรคนที่เชื่อเนี่ยคือเชื่ออัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์ไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดีทำในสิ่งที่ดี จะอยู่ในร่องในรอยนี่คือสิ่งที่เขาทำคนกลุ่มพวกนี้อัลลอฮ์ก็พูดต่อลักษณะของคนพวกนี้ในวันนั้น Relaxed on lined up couches, and we will marry them with big eyed houris. บอกว่านอน relax บนเหมือนที่นั่งเรียงกันไป แล้วก็อัลลอฮ์จะทำให้เขามีคู่ครองที่มีตาโต สังเกตคำว่าตาโตนะบางทีเคยดูพวกการ์ตูนญี่ปุ่นปะจะต้องวาดตาโตเสมอและนี่คือ symbol คือสัญลักษณ์ของความสวยมนุษย์ชอบตาโตการ์ตูนญี่ปุ่นจะตา
เรามีบลิงมีประกายประกายอยู่ใน
ฮะ เออประกายประกายจะต้องตาโต
อ่า
ผมก็งงว่าคนญี่ปุ่นแม่งตาโตงั้นแต่เมื่อไหร่วะคือ
อ่า เขาถึงวาดการ์ตูนไง
ตามัน เออมันต้องว่าตัวเองไม่โตคือ
อ่า
ลักษณะของความสวยที่เราก็รู้อยู่ในอกเรานะ แล้วก็วาดตาให้เวอร์ในการ์ตูนเอาละพูดว่า big eyed houris houris ผู้รู้แปลว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวด้วยนะ houris หมายถึงเป็นคู่ครองอาจจะเป็นผู้ชายด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นตาทุกคนลักษณะของคนที่สวยงามของชาวตาจะโตมาก And those who believed and their children followed them in belief, we will join their children with them and will not curtail the reward of any of their deeds at all. Every person will be pledged for what he earned. บอกว่าเราบอกว่าแล้วคนที่เชื่อ แล้วก็ลูกของเขาลูกหลานของเขาที่เชื่อ เราจะทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ด้วยกัน เราจะไม่ตัดรางวัลใดๆทั้งสิ้นออกแม้กระทั่งรางวัลเดียว สิ่งดีแม้แต่ครั้งนิดเดียวจะไม่ถูกตัด คนอัลลอฮ์จะตอบแทนในทุกสิ่งโดยละเอียด And we เวลาใช้คำว่า we เนี่ยเหมือนกับเรา เดี๋ยวและเราเนี่ยเหมือนอัลลอฮ์ใช้แทนตัวเอง เราจะ go on giving them whatever they desire of fruits and meat. แล้วเราจะให้พวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลไม้แล้วก็เนื้ออาหารทั้งหลายเนี่ย ให้ไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดไม่ต้องทำงานมีกินตลอด They will snatch from one another in a friendly matter อันนี้เราวาดภาพไปเห็นนะ a glass of wine carrying neither absurd talk nor something leading to sin บอกว่า แล้วเขาจะแย่งแก้วไวน์อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้มนุษย์กินเหล้าบนโลกนี้แต่ณที่นู่นเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ กิน มีแม่น้ำแห่งไวน์เลยกินไวน์แล้วก็แย่งกันเหมือนล้อเล่นกัน snatch carrying neither absurd talk ซึ่งไวน์เนี่ยจะไม่ทำให้พูดเรื่อง สกปรกไร้สาระหรืออะไรที่ทำให้เป็นบาป ลักษณะของไวน์ บนสวรรค์ไม่ใช่งั้นบอกเราพูดลักษณะนี้คนณวันนั้นจะแย่งกันจะล้อเล่นกันแล้วกินไวน์แล้วมีความสุขพูดง่ายๆปาร์ตี้ตลอด and their own serving boys will rotate around them as if they were hidden pearls และทุกคนจะมี เหมือน เด็กเล็กคอยบริการ ซึ่งพวกนี้ไม่ใช่ชาวมนุษย์นะเป็นที่อัลลอฮ์ สร้างขึ้นมาเพื่อบริการเป็นเหมือนกับ
ไข่มุก
ไข่เหมือนลักษณะเหมือนมันใสใสสะอาด แล้วก็ เกิดมาเพื่อรักที่จะบริการชาวสวรรค์ อยู่รอบทุกคน and they will advance to one another asking about each other's welfare และทุกคนจะเข้ามาเจอกันคนที่อยู่บนโลกนี้เป็นผู้ศรัทธาด้วยกัน จะจำกันได้ทุกคนแล้วก็จะเข้าไปหากันแล้วก็ถามไถ่ว่าทุกคนเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ศรัทธา They will say แล้วเขาจะพูดกันว่า Indeed we were afraid of Allah's punishment when we were amidst our family บอกว่า เราจะพูดว่าจริงๆแล้วเราเนี่ย กลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษแต่ตอนที่เราอยู่บนโลกเนี่ยอยู่กับครอบครัวเรา But Allah did favor us and saved us from the torment of fire scorching breath แต่เรากลัวนะแล้วก็อัลลอฮ์ได้ช่วยเราเนี่ยให้พ้นจาก ไฟ ความร้อนของไฟนรก We used to pray to him before เราเคยละหมาดก้มลงบูชาอัลลอฮ์ตอนอยู่บนโลกนี้ He is surely the most kind, the very merciful. อัลลอฮ์ทรงผู้เป็นผู้ที่ ใจดีที่สุดแล้วก็มีความเมตตาที่สุด นี่คือพูดด้วยความดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาตอนนี้โอ้อัลลอฮ์ให้เราเนี่ยอัลลอฮ์เลือกเราแค่เราละหมาดแค่เราแบบนึกถึงอัลลอฮ์แค่เรากลัวเนี่ยอัลลอฮ์ให้ขนาดนี้อัลลอฮ์ เมตตาเรามากเลยมันเยอะมาก So keep reminding them อัลลอฮ์ก็สั่ง ผมกับตาลกับผู้ศรัทธาทุกคนบอกเตือนต้องเตือนเขาต่อไปเหมือนที่ผมอ่านสุเราะห์นี้พวกเตือนทุกคน So keep reminding them because by the grace of your Lord you are neither a soothsayer or a madman. อัลลอฮ์พูดกับท่านนบีว่าเตือนทุกคนตัวเตือนเขาต่อไปเพราะว่าเจ้าไม่ได้เป็นหมอดูหรือไม่ใช่คนบ้าเหมือนที่เขาเคลมไม่ได้คนงมงายไม่ใช่คนประสาทไอ้สิ่งที่พูดก่อนนั้นเนี่ยคนบอกโอ้ไร้สาระบางคนนั่งดูแล้วก็เฮ้ยแม่งไร้สาระชิบหายเลยไม่เป็นไรอัลลอฮ์บอก แกไม่ได้บ้าหรอกนี่คือสิ่งที่จะเกิดในอนาคต พูดไป คนที่จะเข้าใจคนที่อัลลอฮ์จะเปิดใจให้รับจะรับจะเข้าใจ Do they rather say he's a poet For whom we are awaiting the accident of death? บอกว่าพวกเขา จะพูดบอกไอ้นี่มันเป็นกวีฮะ ที่ไอ้พวกนั้นมันรอที่ให้ตายอยู่รอแช่งให้ตาย ฮะเขาแช่งนบีก็เหมือนที่คนแช่งผมอ่ะบอกไอ้นี่มันพูดเก่งอ่ะมันพูดไปคนเคิร์มันนี่เดี๋ยวแม่งตายขอให้แม่งตายหา คงมีคนจะแช่งงั้นอยู่อัลลอฮ์บอก say พูดบอกเข้าไป wait I am waiting with you too บอกว่า รอก่อนรอก่อน ฉัน รอเหมือนกัน
จะรอไปด้วย
เดี๋ยวตายกันทั้งคู่แหละไม่มีใครไม่ตายเดี๋ยวมึงรู้ นะครับอัลลอฮ์บอกเขารอก่อนตายแน่ทุกคนตายหมดไม่ต้องห่วงแล้วก็อนาคตที่พูดเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเห็นกันนะครับ Is it their intellects that direct them to say this or are they rebellious people? อัลลอฮ์ถามว่าไอ้ที่พูดออกมาแล้วแช่งเงี้ย พูดด้วยความรู้ หรือเป็นคนที่ก้าวร้าว เพราะส่วนใหญ่เป็นลักษณะการพูดของคนที่ก้าวร้าวไม่ได้พูดด้วยความคิดความอ่านไม่ได้คิดดีๆว่าเอ้ย ทุกอย่างมันเกิดมาได้ยังไงวะกูมาตรงนี้ยังไงแล้วก็เนื้อหาตรงนี้มันมายังไง ไม่แค่โกรธอย่างเดียวโอ้ยกูคนอย่างงี้กูไม่เชื่อมึงหรอกพูด rebellious people บอกว่านี่พูดด้วยความคิดหรือพูดด้วย rebellious บอกด้วยความก้าวร้าวอัลลอฮ์ถามเพื่อให้เขาได้คิดอีกทีนึงว่า ใช้ความคิดหน่อยอย่าเพียงอย่า arrogant อย่ายะโสหังแล้วพูดไม่มีประโยชน์อะไร Do they rather say he has forged it, the Quran? No, but they do not believe. พวกเขาก็พูดว่ากุรอานนี่ถูกแต่งมา ไม่ใช่หรอกเป็นเพียงแค่พวกเขาไม่ยอมเชื่อ อัลลอฮ์บอก so let them bring a discourse like this if they are truthful. อัลลอฮ์บอกว่า ถ้าเขาพวกเขาแน่เนี่ยเอาข้อมูลเหล่านี้ ที่อยู่ในกุรอานเนี่ยซึ่งไม่เคยมีมนุษย์คนไหนได้มาก่อนเนี่ย เอามาดิ ไม่มีใครเอาข้อมูลพวกนี้ได้สิ่งต่างๆที่วิทยาศาสตร์ เพิ่งจะเคลมตอนนี้ อยู่ในกุรอานไม่มีใครเอามาได้อัลลอฮ์บอกมาก่อนแล้วบอก is it that they are created by none? หรือว่าพวกเขานั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเราถามทุกคนที่บอกว่าไม่เชื่อเนี่ยเกิดมาโดยไม่มีผู้สร้าง Or are they themselves the creators? หรือพวกเขาเป็นผู้สร้างสิ่งอื่นอัลลอฮ์ถาม Or have they created the heavens and the earth? หรือพวกคนที่ปฏิเสธเป็นคนสร้างจักรวาลชั้นฟ้า No, but they are sure of nothing. อัลลอฮ์บอกไม่พวกเขาไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ไม่เคยแน่ใจอะไรเลยเดาอย่างเดียวทุกอย่าง Or do they have the treasures of your Lord? Or have they acquired control over them? หรือเขามี treasures มี
ทรัพย์สมบัติ
ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติแม่ตรงแปลตรงๆนะไม่ใช่ มีอำนาจ มีทุกอย่างอ่ะ ของอัลลอฮ์ มีความสามารถมีทรัพย์สมบัติมีเงินมีทองมี เครื่องยังชีพทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้มันเขามีเหรอเขา control มันเหรอ Or have they a stairway by means of which they listen to the divine decrees? บอกว่าหรือเขามีวิธีการขึ้นไปสู่ชั้นฟ้าเนี่ยเพื่อ ฟัง การตัดสินการถกเถียงของมาลาอิกัตข้างบน If so Their listener must bring a clear proof. ถ้ามีจริงก็ต้องเอาหลักฐานมา ไม่มีใครมี Is it that he has daughters and you have sons? อันนี้อัลลอฮ์พูด สำหรับจริงๆ แล้วเป็นพวกคริสเตียนมากกว่าว่า อัลลอฮ์ถาม เพราะคริสเตียนจะบอกว่ามาลาอิกัตเนี่ย angels เนี่ยเป็นผู้หญิง บอกว่าท่านจิบรีลเกเบรียลเป็นผู้หญิง ท่านมิคียเป็นผู้หญิง บอกว่าเป็นลูกสาวอัลลอฮ์ลูกสาวของอัลลอฮ์บอกอ๋อ อัลลอฮ์เป็นมีลูกสาว แต่ตัวเองเนี่ยต้องมีลูกสาวลูกชาย ถ้ามีลูกสาวลูกสาวไม่ชอบ แต่ว่า assign ให้อัลลอฮ์มีลูกสาว Or is it that you, O prophet, ask them for a fee? แล้วก็ถาม ศาสนทูตที่รับ กุรอานมาเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดบอกหรือเจ้าไปเรียกเงินสำหรับการเอาข้อมูลนี้ให้กับมนุษย์ เก็บตังค์เขาป่ะศาสนทูต เคยเก็บตังค์ใครป่ะ And therefore they are burdened with a liability. เขาเลยไม่อยากจะเชื่อเพราะโดนเก็บตังค์ เพราะมันลำบากมากที่เชื่อต้องจ่ายตังค์เพื่อได้กุรอาน ไม่มี Or have they the knowledge of the unseen? หรือคนที่ไม่เชื่อเนี่ยเขามีความรู้ เรื่อง เร้นลับ ต่างๆ นานา Or they are recording it? หรือ เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับเหล่านี้เหรอ เราแค่ออกไปนอกโลกนิดเดียวก็ไม่รู้ว่าเรามีอะไรแล้ว ใต้น้ำยังไม่รู้เลย เรารู้กันไม่ถึง 10%ของสิ่งที่อยู่ในใต้ ทะเลทุกวันนี้นะครับ Or do they intend to plan to do harm? Then the disbelievers themselves shall be harmed by the plan. แล้วนี่บอกว่าหรือพวกนั้น วางแผนที่จะทำร้าย ท่านศาสนทูตหรือผู้ศรัทธา อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะทำให้แผนเขาเนี่ยมาทำร้ายตัวเขาทุกคน Or do they have a God other than Allah? หรือเขาเชื่ออย่างอื่นนอกจากอัลลอฮ์บูชานอกจากอัลลอฮ์ Pure is Allah from what they associate with Him. บอกอัลลอฮ์คือมหาบริสุทธิ์ เหนือทุกสิ่งที่เขา บูชาเคียงข้างอัลลอฮ์อัลลอฮ์พูด บอกอัลลอฮ์คือผู้สร้างแต่เพียงผู้เดียว Even if they see a piece falling down from the sky, they would say it is accumulated clouds. บอกว่า ต่อให้พวกเขาได้เห็นเนี่ยส่วนหนึ่งของฟ้าตกลงมาเนี่ย อันนี้คือ อัลลอฮ์พูดถึงลักษณะของสิ่งที่จะเกิดในวันสิ้นโลกเนี่ย ฟ้ามันจะแยกแล้วมันจะพังลงมา จะไม่เห็นเหมือนที่เราเห็นละ ชั้นฟ้าจะถูกทำลายเนี่ย เขาจะคิดว่าอ๋อมันเป็นแค่ เมฆเหมือนฝนจะตก อัลลอฮ์บอกลักษณะคนจะพูดในวันนั้นน่ะ พวกนั้นเห็นหายนะเนี่ยวันสิ้นโลกเนี่ยพอฟ้ามันชั้นบรรยากาศมันเสียแล้วอะ แปลว่าไม่มีอะไรกั้นจากโลกนี้ไปถึง อวกาศเนี่ยวันนั้นฟ้าจะพังลงมาเพราะว่าชั้นบรรยากาศพังเนี่ย หายนะจะมาเนี่ยเขาจะบอกว่าอ๋อนี่เมฆมันมา อัลลอฮ์บอก So เอาเป็นว่า leave them alone until they face their day บอกว่าปล่อยพวกเขาไปแล้วกันจนถึงวันนั้น in which they will be turned unconscious เวลาฟ้ามันพังลงมาเงี้ยเป็นวันที่ they will turn unconscious เขาจะสลบ วันที่เขาจะสลบ the day นี่บอกกลับไปเอาละกลับไปถึงลักษณะของวันสิ้นโลกอีกละภาพมาอีกแล้ว the day their planning will not benefit them in the least วันที่การวางแผนต่างๆ นานาบนโลกเนี่ยเกลียดใครจะทำร้ายใครจะแข่งแย่งจะอวดเก่ง วันนั้นแผนทั้งหลายไม่มีประโยชน์อะไรต่อไปแล้ว nor will they be helped และเขาจะไม่ถูกช่วยเหลือละวันที่วันสิ้นโลกที่จะเกิดขึ้นมันไอแผนที่โอ้โหวางไว้ว่า quarter ที่หนึ่งที่สองที่สามจะทำธุรกิจจะแข่งกับคนนู้นจะรวยกับคนนี้คนนี้จะไปขายยาบ้าจะไปบ้าบออะไร อิจฉาคนนู้นคนนี้ วันนั้นฟ้าเปิดพังสลบทุกอย่างมันไม่มีประโยชน์เลยที่วางแผนกันมาจะหายนะ And for those who did wrong, there's another punishment before that, but most of them do not know. บอกกันแล้วสำหรับคนที่ทำผิด มันจะมีการลงโทษก่อนนั้น but most of them do not know. อันนี้คือการลงโทษของความชั่วเขาบนโลกนี้ ผู้รู้เขียนมาตอนนี้นะครับ ของชั่วนี้เราจะลงโทษเขาก่อนเบาๆบนโลกนี้ ก่อนที่จะไปถึงวันตัดสินนะครับ And O Prophet, be patient about the decision of your Lord because you are in front of our eyes. บอก O Prophet เวลาพูด O Prophet หมายถึงท่านนบีศาสนทูตท่านมีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็หมายถึงผู้ศรัทธาทุกคนนะครับ บอกผู้ศรัทธาทุกคนท่านนบีใจเย็นๆสำหรับการตัดสินของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ยังไม่ทำอะไรใครเราให้หน้าที่ของผู้ศรัทธาเนี่ยเชื่อมั่นและใจเย็นๆ การถูกดูถูกกดขี่ข่มเหงฆ่าปล่อยเข้าไป because you are in front of our eyes, because ทั้งหมดทั้งมวลพวกเจ้าทั้งหมดเนี่ยอยู่ข้างหน้าสายตาของพระองค์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ทุกทุกวินาทีของทุกทุกสิ่งทุกอย่าง And proclaim the purity of your Lord along with His praise when you stand in prayer. เราบอกว่าไม่ใช่ใจเย็นอย่างเดียว ผู้ศรัทธาให้สรรเสริญอัลลอฮ์แปลว่าให้ทำการละหมาดเวลายืนเนี่ยซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดีฮีซุบฮานัลลอฮ์เราบอกพูดสิ่งเหล่านี้ขณะที่ละหมาด And และ in parts of the night too ตอนละหมาดและก็ตอนกลางคืนด้วย proclaim his purity หลายครั้งนะตรงนี้ที่ผม mark เอาไว้ว่า proclaim his purity คือพูดคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ให้พูดว่าซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์บิลอาซีมซุบฮานัลลอฮ์บิลลา at the time of the setting of the stars ให้พูดสรรเสริญพูดถึงความบริสุทธิ์ของอัลลอฮ์เนี่ย ในขณะที่ดวงดาวจะตกเพราะว่า ท้ายของคืนก่อนที่เช้าจะมา และนี่คือ สุเราะห์นี้ ผมแค่ จะพูดให้ฟังเนี่ย เพราะว่า คิดว่าอยากจะพูดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก